จริงไม่สำคัญอายุของเซลล์ต่างหากที่เป็นตัวกำหนด รู้ไหมครับ ที่คุณรู้สึกเหนื่อยง่าย ผิวเหี่ยวโทรมลงทุกวัน สมองไม่สดใส ภูมิคุ้มกันแย่ลง ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากตัวเลขอายุของคุณ แต่เกิดจากเทโลเมียร์หรือปลายโครโมโซมในร่างกายที่สั้นลง ทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัว เมื่อเทโลเมียร์สั้นเกินไป เซลล์ของเราจะหยุดซ่อมแซมตัวเอง ความชรา โรคร้าย และริ้วรอย ทั้งหมดเริ่มจากจุดนี้ แต่วันนี้คุณมีทางเลือกใหม่ที่ย้อนวัยลึกถึงระดับเซลล์ได้จริง ด้วย สาม ตัวช่วยสำคัญจากธรรมชาติและเทคโนโลยีที่ทันสมัย หนึ่ง Eternal Young รวมสารสกัดชั้นเลิศ ซิสแทนเซ ใบบัวบก ทับทิม ส้มแดง นวัตกรรมจากประเทศสเปน ลดเซลล์แก่ Aged Cell ได้ถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลการศึกษาในระดับเซลล์พบว่า Eternal Young สามารถลดการสะสมของ Ages Advanced Glycation End Product ซึ่งเป็นต้นเหตุของผิวแก่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมลดอัตราการผลิต Ages ใหม่ ทำให้ผิวและเซลล์เสื่อมช้าลงอย่างเห็นได้ชัด เพิ่มการทำงานของเอนไซม์เทโลเมอเรสได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอนไซม์เทโลเมอเรสมีบทบาทสำคัญในการซ่อมแซมและยืดอายุของเทโลเมียร์ปลายโครโมโซม ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการชะลอความชราและความเสื่อมของเซลล์ ลดการสั้นเทโลเมียร์ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้เทโลเมียร์ไม่สั้นเร็วเกินไป ทำให้เซลล์ยังคงความอ่อนเยาว์และสามารถแบ่งตัวซ่อมแซมตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง เอ็น เอ็ม เอ็น นิโคตินาไมด์ โมโนนิวคลีโอไทด์ เติมพลัง เอ็น เอ ดี พลัส ให้เซลล์ เพิ่มระดับ เอ็น เอ ดี พลัส ซึ่งเป็นพลังงานของเซลล์ ช่วยเรื่องชะลอวัย เผาผลาญไขมันดีขึ้น ลดความเสี่ยงโรคอ้วน ฟื้นฟูระบบประสาท หัวใจ สมอง มีสารสกัดเพิ่มเติมจากธรรมชาติ เช่น เปลือกสน ทับทิม บัวบก โสม แนทแอคติน แอสตาแซนทิน ราชาสารต้านอนุมูลอิสระ นำเข้าจากประเทศชิลี สกัดจากสาหร่ายแดงฮีมาโตคอคคัส เพาะปลูกจากทะเลทรายอาตากามา ต้านอนุมูลอิสระแรงกว่าวิตามินซี หกสิบห้า เท่า โคเอนไซม์ คิว เท็น แปดร้อย เท่า ปกป้องทุกอวัยวะ ผิวพรรณ หัวใจ สมอง ดวงตา ระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูไว ลดอักเสบ ลดความเหนื่อยล้า สาม พลังเพื่อย้อนวัยครบสูตรในแบบที่ร่างกายต้องการ หนึ่ง ปกป้องเทโลเมียร์หยุดการเสื่อมของเซลล์ สอง เติมพลัง เอ็น เอ ดี พลัส ฟื้นฟูระบบต่างๆ สาม ปกป้องจากอนุมูลอิสระให้คุณแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก ผลลัพธ์ที่คุณจะสัมผัสได้ ผิวพรรณสดใสอ่อนเยาว์ลดริ้วรอย สมองไวขึ้น ความจำดี ระบบเผาผลาญดี น้ำหนักสมดุล หัวใจแข็งแรง มีพลังงานเต็มร้อย ลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง และความเสื่อมต่างๆ วันนี้คุณเลือกได้ จะปล่อยให้เซลล์เสื่อมลงทุกวัน หรือจะย้อนเวลาให้กับตัวเองด้วย บี New ศาสตร์ชะลอวัย นวัตกรรมใหม่ล่าสุด เพื่อการดูแลสุขภาพและความงามแบบยั่งยืน